จังซี่นี่มีผู้อยากได้นำบ่ให้แล้ว
พี่น้องเบิ่งแหน่ฮังนกฮังนกอีหยังเกาะฮัง
อืม ก็อยากได้เอายืมเงินใช้อยู่ก็มีเงิน
ฮังนกอีหยังเกาะพอ
นกหยังก็งอนนกกระจาบบ่
นกกระจาบเหลือง
โอ้ฮังนกกระจาบเหลืองแหมพี่น้อง
เปิดไฟหลอดนี่ดูเลยนี่เพิ่นถ่ายถ่ายรูปเพิ่นเฮ็ด
อยู่อั่นอยู่บ้านพ่อดองแหมพี่น้องเบิ่งแหน่ พุ่นพ่อดองว่าคันไปต่อยเอามันสิหนีว่าซั่นเพิ่นว่ามันเฮ็ดโลนลงด้วยเองด้วยตัวเองว่าซั่น
ลนลงไปเอา
เบิ่งแหน่
อาบน้ำเฮ็ดใส่งามงาม
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่ผ้าย่อยเป็นเป็นต้นสามสิบหั่งเนาะลูกต้นลูกต้นมันก็อยากไม่เตยเอาเตยเอาเตยเอา
อื มมันมันแล้วแล้วแต่มันสิอยากเฮ็ด มันอยาก โอ้อยากเฮ็ดต้นใดก็ได้
ลูกพอได้ไว้
หอย ต้นเจ๊งสามเนี่ย
เบิ่งแหน่พี่น้อง
ผมมาผมก็มามัดเอามัดเอาหล่นแล้ว
เบิ่งแหน่ บ่
ยามบ้านบ่ได้ก็มามัดมามัดเต็มเลย
โอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเดี๋ยวมันก็มาอยู่ อันอันนั่นเด้สถานที่ที่อันนกอันนกนางแอ่นนั่นเด้พอเขาเจ้าเฮ็ดบ้านนกนางแอ่นนั่นแหม
แต่ว่านกกระจอกอยากมาเฮ็ดใส่เฮ็ดบ่ของเขาบ่ได้
อ่า
พวกเขามันบินเขาบ่ได้เรื่อง
เขาของเขาบ่ได้
เขา
อาจารย์
เออ
บ่เป็น
ไม่เห็นเขาบ่ได้เขาเป็นเลย
เออพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่
คือ มันถึงว่าอยู่ได้คนที่ได้อยู่
มันงามน่าฮักแหม เอามือมามือนั้นท่านได้ผูกไปพอท่านได้แขวนไป
โอ้ยมันอยู่เป็นปีแล้วตัวนี้
เออบ่เอาแสดงว่ามื้อนั้นบ่เห็นตรงนี้สันกำลังชื่นชมอีหล่า
บ่เบิ่งซื่อ
มื้อนั้นเห็นชื่นชมอีหล่าอยู่บ่ทันได้อันนี้กำลังอัน ชื่นชมหลาน อันนี้เป็นฮังตัวผู้
เขาใส่ได้สองปีแล้วก็เจ้าไปหวัง
เนี่ยห้างตะโพนไม่ต้องมองมัน
เออ เออ อันนี้ฮังตัวผู้ว่าซั่นพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องค่ะผู้ใดบ่เคยเห็น นี่แหล้วเราก็เห็นนี่คือกันนั่นล่ะเห็นใกล้ๆคือกันนั่นล่ะนี่
นั่นห้างตัวแม่นั่นน่ะตัวโลดนั่น
โอ้นี่ฮังตัวแม่นี่เพิ่นมีหม้องลงเป็นไข่เนาะนี่เนาะ
มีห้างกระเทยเด้เขาผ้าเอิ้นดอก
โอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เป็นห้างกระเทยนี่ตัวนี้นี่นี่
้ บ่ใส่ฮังกระเทย
เขาผ้ามาซื่อๆจักแม่นบ่ฮู้
โอ้นี่
ซ่อมบ่แล้วบ่สร้างบ่แล้ว
อันไหนหันไหมหันไหม
โอ้เนี่ย
เห็นไหมมันเป็นโป่งพร้อมเป็นบ่โป่งน้ำ
สองอันบ่
โอ้นี่ฮังกระเทยว่าซั่น
เออเขาว่า
เออเขาว่าว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องขานี่ฮังกระเทยพ่อดองว่า
บ่น้ำก้นเขา บ่น้ำก้นเขา
เออนั่น โอ้ฮังกระเทยมันมีสองขั้นสองขั้นตอน
อืม ห้างแบบนี้คือห้างครับเออห้างสองแม่เนี่ย
เออ โอ้ฮังสองแม่
ห้างสองแม่
เฮ็ดเทียนสองหลังใส่
พระเจ้าว่าน่ะ
อืม
มันมี
นี่
เออ
สองสองครอบครัว
เออเฮ็ดเรือนสองครอบครัวใส่กัน
ผู้เจ้าของหน้าคนพาว่า
เออโอ้เฮ็ดโมบายอันนี้แบบนี้ก็ดีตะนี่ก็เฮ็ดง่ายก็แม่เฮ็ดปลาอยู่ตะนี่ล่ะ <laughs> งามแบบงามไปอีกแบบเนาะนี่เนาะ
อันนั้นต้นน่ะอันเลี่ยนอันของดีกาฬสินธุ์ของพระ
เฮ็ดตัวปลา
ทุงของฝาก
ธาตุยาคู
บ่
เขาเอิ้นทุงบอกมัน
ทุงกาฬสินธุ์
ทุ่งทุ่ง
เออทุง
ของพระธาตุยาคู
อันละร้อยมาซื้อมา
เออพระค่ะ โอ้นี่ เอาไปเฮ็ดปลาขายอยู่พุ่นก็เฮ็ดตัวละร้อยคือกัน ไปพาปลาขายปลาตะเพียนน่ะแหม จ้ะเฮ็ดเป็น ก็ห้อยใส่อันนี้คือกัน
ขับรถเก่งแล้วบ่ขับซ้ำ
จ้ะ
ถอยหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้าย
เออ
หลังเดียวมันจะเก่ง
เลี้ยวขวาได้เบิดแล้ว
เออ
ยี่สิบก็เศร้าครับตัว
เศร้า
ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นน่ะบ้านพ่อดองเพิ่น
รองเท้าหนูใส่คู่สวยๆ
ปลูกต้นดอกไม้ทองอุไลงามงามอันปลูกเอากิ่งปลูกคือเอาอันเม็ดปลูกนี่พอ
เอาอันต้นมันมา
ฮะ
มันมีเบี้ยน้อยมันอยู่ได้บอกได้เบี้ยในมันกว่า
กลาง
ไปซื้อ
เอาเอาเอาเม็ดปลูกแม่นบ่
จ้าเม็ดปลูก
อันสมมุติว่าสิเอาเม็ดไปปลูกพุ่นมันสิเกิดบ่ซั่นเด้
เกิดเกิดในมันล้นมันเกิดเต็มตัวยามฝนอ่ะ
โอเค จ้ะสิเอาไปอยู่ค่ะพี่น้อง
เจ็ดรอบ
เอาเอาพี่เอาน้องมาส้มอันบรรยากาศส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
อันนี้แม่เลี้ยนมันมีไกมันอยู่หั่นน่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ